ในส่วนของความยั่งยืนนะคะก็ยัง ยืนยันคำเดิมว่าในฐานะที่เป็นพี่เลี้ยงนะคะแล้วก็เชื่อมโยงกับ ทุกพื้นที่นะคะจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของบริบทความยั่งยืนก็เหมือนที่อาจารย์แจงบอกนะคะว่าเราจะต้องมีการวิเคราะห์ชุมชนก่อนนะคะถ้าเกิดว่าถ้าเรามองย้อนมาอันดับแรกเนี่ยพื้นที่ของที่กรมดูแลอยู่เนี่ยก็คือเรามีพื้นฐานที่มาจากในเรื่องของธนาคารความดีเนาะซึ่งมันจะแตกต่างจากพื้นที่ที่เขาอยากทำนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีการวิเคราะห์ชุมชนว่าเขามีความต้องการไหมหรือเขามี พลังที่อยู่ในระดับพื้นที่อย่างเช่นความเข้มแข็งหรือว่าองค์กรภายในพื้นที่มีความเข้มแข็งขนาดไหนนะคะหรือว่าตรงนี้ไปได้นะคะส่วนหนึ่งที่ให้ความสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็จากประสบการณ์ที่ได้ทำงานในเชิงพื้นที่มาบ้างนะคะตลอดระยะเวลา12 ปีที่ผ่านมาก็คือในเรื่องของกิจกรรมค่ะอาจารย์บอลค่ะ คือกิจกรรมเนี่ย เรามีแนวอยู่แล้วว่ากิจกรรมเราจะต้องให้พื้นที่เป็นยังไงนะคะแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราเห็นแล้วก็มีความชัดเจนมากขึ้นคือหนูมองว่ามันจะต้องสอดคล้องกับบริบทในส่วนของพื้นที่นะคะว่าพื้นที่ไหนที่มีความพร้อมหรือว่าบริบทของพื้นที่อย่างเช่นเป็นชุมชนเมืองนะคะหรือว่าเป็นพื้นที่ของชุมชนชนบทนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะต้องมีความสอดคล้องในระดับพื้นที่นะคะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะคะก็คือว่าในเรื่องของการสร้างความรู้ความเข้าใจเนี่ยเราจะหยุดไม่ได้เลยนะคะเพราะว่า ในเรื่องของการส่งเสริมในเรื่องของการความสร้างความรู้ความเข้าใจให้คนในพื้นที่เนี่ยมันจะต้องมี เป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างที่จะมีความต่อเนื่องเนาะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะคะที่มองว่าความยั่งยืนต่อไปที่มันจะเชื่อมโยงกับบทบาทภารกิจของกรมกิจการผู้สูงอายุนะคะซึ่งหนูมองว่า ในส่วนของกรมกิจการผู้สูงอายุเราเนี่ยเรามีศูนย์สกอสนะคะ ที่อยู่ในพื้นที่อยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยณวันนี้นะคะเมื่อสถานการณ์เปลี่ยนโลกเปลี่ยนสิ่งต่างๆก็เปลี่ยนฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการ ปรับในเรื่องของสกอสอย่างที่เราบอกว่าเราจะเป็นศูนย์บริการประชาชนทุกช่วงวัยคำว่าบริการเนี่ยมันก็สามารถที่จะแตกยอดไปได้หลายๆส่วนหลายๆมุมนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่บทบาทภารกิจของกรมเราอย่างหนึ่งก็คือเรามีการสร้างระบบในการคุ้มครองแล้วก็พิทักษ์สิทธิ์ของผู้สูงอายุที่อยู่ในพื้นที่หนูมองว่าตรงนี้ค่ะถือว่าเป็นโอกาสอย่างหนึ่งนะคะที่เราจะเอาในส่วนของ โครงการธนาคารเวลาเราเนี่ยคือเพื่อที่จะมีการเชื่อมโยงนะคะเชื่อมโยงกับการ ดำเนินงานไปควบคู่กันกับการสร้างระบบในเรื่องของการคุ้มครองพิทักษ์สิทธิของผู้สูงอายุและคนทุกช่วงวัยที่อยู่ในพื้นที่นะคะ สิ่งหนึ่งนะคะที่โลกทุกวันนี้เนาะหนูมองว่ามันเป็นโลกของเทคโนโลยีนะคะ สิ่งหนึ่งที่มันจะเป็นความยั่งยืนถึงแม้ว่าณวันนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าโควิดเนี่ยมันจะหายไปเมื่อไหร่นะคะแต่สิ่งหนึ่งที่เราให้ความสำคัญอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของเทคโนโลยีเหมือนวันนี้ค่ะเราอยู่คนละที่เราอยู่คนละภาคเราอยู่กันทั่วประเทศเลยเราได้มาเจอกันฉะนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของการที่มีการพูดคุยนะคะมีการเสริมสร้างพลังใจกับคนในพื้นที่นะคะก็มีส่วนสำคัญอย่างหนึ่งก็คือเราใช้เครื่องมือในเรื่องของเทคโนโลยีค่ะเข้ามามี ส่วนนะคะอีกสิ่งหนึ่งค่ะที่ ได้เรียนรู้กับในพื้นที่ในฐานะที่อยู่จังหวัดเชียงใหม่นะคะต้องขออนุญาตเอ่ยถึงนิดนึงนะคะก็คือพื้นที่ของชมพูถึงแม้ว่าพื้นที่ของชมพูเนี่ยจะเป็นของพื้นที่ของพี่ๆสสส แต่เราก็ไม่ได้แยกระหว่างว่าเราเป็นในส่วนของกรมกิจการผู้สูงอายุสสสแต่หนูว่ากลับไปเรียนรู้นะคะทุกคนเจ้าหน้าที่ทุกคนที่อยู่ใน นะคะคือเราไปเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแอปพลิเคชันต่างๆในการสมัครสมาชิกคะในการบันทึกเวลาในการร้องขอว่าวัน พื้นที่แต่ละพื้นที่อะค่ะก็สามารถที่จะสร้างความยั่งยืนตรงนี้ได้บางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องเจอกันเราใช้แอปพลิเคชันที่อยู่ในมือถือเนี่ย ลิงก์หากันนะคะต้องกราบขอบพระคุณ ในส่วนของพ่อหลวงอานันต์นะคะที่อยู่ในพื้นที่ของชมพูนะคะที่ มีมุมมองในเรื่องของการขับเคลื่อนตรงนี้นะคะ สิ่งหนึ่งค่ะก็คือว่า ในการทำงานในเชิง ที่เพื่อที่จะให้มีความยั่งยืนแล้วเนี่ยหนูก็ยังยืนยันคำเดิมค่ะของที่อาจารย์แจงหรือว่าท่านผอ.ปุ้มพูดก็คือว่าในเรื่องของความพร้อมของคนในพื้นที่ คนในชุมชนเนาะมีส่วนอีกสิ่งหนึ่งก็คือว่าภาคีองค์คาพยพต่างๆไม่ว่าจะเป็นเจ้า คอยสนับสนุนนะคะคอย support นะคะสิ่งต่างๆที่เกิด นะคะแล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ทราบว่าทุกคนก็จะมีสุดท้ายนะคะก็คือในฐานะที่หนูเป็นตัวแทนของพี่ๆสคส นะคะทั้งหมดที่ทำงานในด้านธนาคารเวลาแล้วก็พี่ๆพมจ.ทุก ภารกิจ มากมายเนาะของเราเป็นกรมเล็กแต่ว่าบทบาทภารกิจของเรายิ่งใหญ่มากมายนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยอยากจะให้กำลังใจพี่ทุกคนนะคะว่าในเรื่องของการทำงานธนาคารเวลาค่ะต้องเรียนรู้ไปนะคะแล้วก็ศึกษาไปนะคะแล้วก็รวมไปถึงเพื่อที่จะเป้าหมายจริงๆแล้วเนี่ยก็คือในการดูแลคนในพื้นที่ให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็ไม่เพียงแต่ผู้สูงอายุเพียงอย่างเดียวซึ่งเรามองว่าตอนนี้เนี่ยนโยบายของเราก็คือ เรามองถึงคนทุกช่วงวัยที่อยู่ในระดับพื้นที่ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทุกคนนะคะค่ะขอบพระคุณค่ะ